กำลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เสียปูนะครับ นี่เรากำลังไปที่น้ำตกห้วยจันทร์
น้ำตกห้วยจันทร์กันครับ
ตอนนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาอะไรกินข้าวด้วยนะคะเอ้ยหาอะไรกินข้าวหาข้าวกิน
ข้าวกิน นี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เสียปูก่อนนะคะ นี่เราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน
ครับผม
ครับ
วันนี้เราแวะเติมน้ำมันเครื่องครับรถปุนปุนน้ำมันเครื่องเติมครับ เราก็เติมเสร็จแล้วครับ เราจะเดินทางไปน้ำตกห้วยจันทร์กันต่อ
ไปนั่งเล่นแล้วก็กินข้าว
ไปเล่นน้ำตกกันเนาะ ใครเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนก็เล่นน้ำตกไป เนาะ
ไปกันต่อ
ต่อ
ไปกันต่อดิไปกันต่อดิ ต่อ ไปกันต่อครับ ไปตามหมู่บ้านครับผมไม่รู้จักทางครับ เย้เบิ้ลตัดอีก
ตอนนี้ฝากความหวังไว้กับบังให้กู้นะครับ
อันนี้ทีมบังให้กู้นะครับเนี่ยทีมบ้านบัง อันนี้เรากำลังเข้าหมู่บ้านนะคะลัดหมู่บ้าน
ฝากความหวังไว้กับบัง
เราหวังว่าเราจะไปถูกนะคะ
ขี้ว่ะ
มันไม่ใช่มันเป็นขี้ยาง นี่บรรยากาศดีมากทุกคน เมื่อกี้ร้านยังไม่เปิดนะคะ แล้วก็เลยเข้าไปน้ำตกห้วยจันทร์เลย อุ้ยอ่ะ ไปกันต่อครับวันนี้คนไปเยอะมาก เมื่อกี้เราหลงนะคะหลงที่หลงทาง น้องที่ตามมาด้วยก็หลงเหมือนกัน อีก1 กิโลเราจะถึงน้ำตกนะคะแล้วตอนนี้ถึงแล้ว อันนี้วัด <laughs> อีก1 กิโลนะคะเราจะถึงน้ำตก บรรยากาศดีมากค่ะแต่ว่าฝนตก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ เรามาแล้วเราก็ต้องมาให้สุด ถึงแล้วนะคะทุกคน น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ดี เราต้องเข้าไปถาม คนดูแลข้างในนะคะว่า เรื่องค่าใช้จ่ายต้องเสียไหมหรือยังไง นี่ไงข้าว พาไปผิดครับ
นี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยปิดเกือบ20 คัน
ไม่หยุดมึงพาเขาไปเขาตามมึง
อะไรล่ะ
เฮ้ยมาถึงแล้วครับผมนี่ร้านข้าวก็มีเยอะแยะ
ยังไม่มีใครมาเลยแล้วนี่
ไม่มีเลย จ้า400
เดี๋ยวเจอทูมุก ไม่แบตหมดเลย ทูมุก ไปไหมครับ
เจ้าอยู่บ่
บอกลาเมียก่อน
ตะโกนคุยก็ได้ยินอยู่ อยู่ที่ไหนนะครับอาจ
ข้างในกางเกง
อะไร
อยู่ที่ไหนนะครับ
ถึงน้ำตกห้วยจันทร์แล้วครับหลงทางครับ หลงทางประมาณ 50 กว่าคันอ่ะ
บางพาหลงครับ อันนี้นี่เขาเพิ่งมานะครับนี่เขาเพิ่งมาพาเขาไปหลง
โน่นกำลัง
เอ้าแล้วพวกมันไม่เดินมา หาร้านกินข้าวครับผมเดี๋ยวร้านเต็มไม่มีร้านกินข้าวครับ มีแต่ของไอ้ปูนนี่ เช้าเกินนะคะไม่มีของ มาเช้าเกินเรามาเช้าเกิน มาเช้าเกิน เราสั่งอะไรแล้วเราสั่ง
เอาตำสุรินทร์
ตำป่าตำขนมจีนแล้วก็เอาแค่นี้ใช่ไหม
โอ้รักสุรินทร์มากเลยเนาะมาถึงศรีสะเกษกินตำสุรินทร์
มีตำสุรินทร์
ยี่ตำสุรินทร์ยี่ได้บอก
ตำสุรินทร์
ยี่ไม่ออกไม่รู้ดูไม่ออกหรอก ไม่ออกหรอก
อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ ไม้ไหมครับพี่เอาไม้เพราะว่าไม่น่าพอหรอกพี่ไม้เดียว
มาไม่กินเอา เราหันกันไม่กี่บาทหรอก
เราหาไม่กี่บาทหรอก
จ้ะ เอาไม่เอาแค่สองตำใช่ไหม
เอานี้เนาะของเรา
นี่ขนมจีนด้วยอีกอันหนึ่ง เอาไม่เปิดใจก็เดินมาเปิด
จะหมักจะมวยจะคุยอะไรล่ะ โอ้
ไปทางไหน
เออมันก็เดินได้ไหมอ่ะ
ทางไหนนี่
พี่การ
เอาเนี่ย ไหนไปดูไหน
พี่อาจระวังกิ้งเด้อนี่นะคะเราอยู่ถึงอยู่ที่น้ำตกห้วยจันทร์กันแล้วนะคะ
นี่เรากำลังไปไหนนะ
แล้วเราจะพากันไปดูว่าน้ำช่วงนี้แรงมีน้ำไหมแต่หน้าฝนมีอยู่แล้วค่ะแต่เรามาดูว่าน้ำเยอะไหม
โอเคไปดูกันเลย
คะ
แต่เราต้องหาจุดก่อนว่าเราจะไปตรงไหนบ้าง
ค่ะ เฮ้ยมาฝั่งนี้
ไปทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เออ
นะคะ
โอ้เสียงดังมากพวกนี้
เราไปดูแต่เสียงน้ำไหลแรงมากเลยนะ
เหมือนจะไหลแรงอาจจะบางทีถ้าไหลแรงก็อาจจะเล่นไม่ได้นะน้ำ
แต่ แรง
อู้แรงอยู่นะแต่ก็ได้อยู่
ไม่มันเป็นน้ำไอ้นั้นนะพี่ มันน้ำป่า
น้ำเหมือน อ๋อเออใช่ใช่ใช่
แล้วมัน
ว้าว
มีแต่เสียงออกนะ
อันนี้คือผู้ประสบภัยด้วยกัน โอ้น้ำ
นี่นะคะตอนนี้ก็
โอ้ยกินนูตกใจหมด ว้าวสวยมากทุกคนนี่
นี่จะน้ำไหลแรงกว่าปกตินะคะเพราะมันเป็นหน้าฝนแล้วฝนเพิ่งตก
เย้อันนี้ผู้ประสบ อันนี้ผู้มาประสบภัยพิบัติน้ำ
อันนี้น้ำป่าใช่ไหม เขาเรียกน้ำป่าไหมสีแบบเนี้ย น้ำป่า เอาแล้วถามอะไร
<laughs>
พี่เอาเข้าที่ขอไป
ทันนะคะก้าวดีๆนะคะไหลนะนี่
แล้วเราก็จะพาเดินไปฝั่งนู้นนะคะ เราจะไปเล่นฝั่งนู้นโอ้ยกระนุยอะไรเลย
อัน <laughs> ว่าแล้วต้องลื่น
มองผ่านเลย
ฮะ
เอาใจก่อน
เดินดีๆหน่อยเดี๋ยวก็กลิ้งตก เป็นชีสบอล
อันนี้คิดว่าอีกแล้ว ได้เลยปีศาจ ดีตาบ้าง ไม่ถึงตีใครทาตาใครตามมันเหรอที่ใครที่มัน
ก่อนเพื่อนลงมาด้วยก่อน ก่อนเพื่อนลงมาด้วย
นู่นเพื่อนนู่น เร็วๆ
ลงบันไดไม่เป็น มันดูลงเลย
โอ้ยลงเลยพอดีเลยหักพอดี
แล้วแต่อะไรหมดแหละก็ได้อะไรตามจะมาอะไร
สวยสวยสวย สวยอ่ะ
เราเดินได้นะ แต่ระวังนะ
อุ้ยมันไหลอุ้ย
ไม่ได้
ไม่เราก็ต้องหาที่ลงสิ ไม่นี่
เออ
กลับ
กูไม่ได้มาดูน้ำกูไม่ได้มาดูน้ำไหลกูมาดูน้ำตก ไอ้เหี้ยว่าเขาพูดด่าตาม
เออคนด่าพวกกูแล้วมั้ง
พูดด่าเราไม่
เฮ้ยอะไร
ลองลื่นลองลื่น
อะไรอยู่ใต้น้ำ
วันนี้จะพาดูน้ำตก ห้วยจันทร์
ไม่มีห้วยอังคารเหรอ
อำเภอขุนหาญจังหวัด
ไม่มีห้วยพุธเหรอไม่มีห้วยสุกเหรอ
เขาเยี่ยวอ่ะ
เยี่ยในน้ำ
ดูไม่กลับเลยหรอ
อันนี้นั่งนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวกูกลัวตัวนี้ไอ้เหี้ยมีหลังต่ออีกไอ้เหี้ย มีต่อด้วย
ไหนมันก็ไม่ได้มาตีมึงที่ไหน
ไม่ตีเหี้ยเลยอยู่เตรียมรังเลยล่ะ
ไปนู่น
ไปไหนแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว
เดินลงลื่นโทรศัพท์
โอ้ยเหี้ยโทรศัพท์กูหายไป
ใหญ่เกิน ว้าว เย่
ครับตีดูเลย
ไอ้เกินรอกระดาษก่อน
ลงไปเล่นน้ำให้ดูหน่อยวะ น้ำอ่ะ
อะไร
อย่าพลาดตกหลุมนี้นะลึกด้วยเหี้ย
มันไม่ได้
มันเข้าใจไหมว่าเพิ่งมาแล้วมาอีก ต้องเปลี่ยนที่ เอาอย่าเกี่ยว
มานอนที่ไหน
ไม่ มันเกี่ยวที่ว่าผมนั่งอยู่ในน้ำ
ก็เห็นแกขับรถชนแล้ว
ก็มันปวดนี่
ก็ตก
เอ้า คือตัวมานอนครับ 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 หนุกก็แหละ หนุกก็แหละ ถึงเวลากลับบ้านแล้วผม เดินทางกลับสุรินทร์ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ น้ำตกห้วยจันทร์นะครับอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ น้ำเยอะครับน้ำเยอะครับมาเที่ยวได้ครับเข้าฟรีครับ เข้าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ สวยงามครับสวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอัดกล้องซิ่งสุรินทร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ